สวัสดีครับผมมาสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online ครับเซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอผมได้เลย อ่าวันนี้ก็ <laughs> อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณกดไลค์นะสวัสดีคุณธนชัยด้วยครับผม ก็มาตีบวกเท้าคนคุกนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเริ่มมารับกันหลายคนแล้วนะ แล้วก็ได้ราคาที่ดีด้วย ล่าง่ายแต่ว่าตีบวกยากนะ เพราะว่าอีลูตอนนี้ขาดตลาด จริงๆผมจะตีเยอะกว่านี้นะ แต่ด้วยน้ำหนักมันเยอะเกิน แล้วก็บวกกับอีลูเนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้ว อันนี้ผมไปหาซื้อแบบ ผมใช้อีลูโหเกือบพันก้อนได้ ไปสะสมบวกห้ามานะครับผมนะ ทั้งหมดน่าจะประมาณเท่าไหร่ แปด แปดสี่สามสอง สามสิบสามชิ้นนะ อ่ะก็ทั้งหมดมีบวกห้า สามสิบสามชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าจะได้บวกเจ็ดบ้างหรือเปล่า แล้วก็หวดบวกแปดเนี่ย จะมีบวกแปดมาบ้างไหม ก็ไม่อยากจะตีตั้งแต่บวกหนึ่งนะ เพราะว่ามันเสียเวลาเนาะ ก็เอาแบบเนื้อๆเลย บวกห้าเลย มาดูสิบหกอันนี้มีบวกหกบ้างหรือเปล่า เหมือนเดิมเลยสูตรหลังยายไปเลยแล้วกันนะ โอเค มาพายอดแล้วก็ต้องหลังยายซะหน่อย อ่าฮะไปแล้วหนึ่ง บวกสี่ขึ้นบวกห้าเนี่ย โห ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินรัวๆเลย ส่วนบวกห้าขึ้นบวกหกเนี่ย ของสวมใส่ก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ก็คือเนี่ย โอกาสติดบวกหกเนี่ย สามสิบ แต่โดน เจ็ดสิบ กินรัวๆเลย เออ เอาหน่อย เอาหน่อย มาแล้วคู่หนึ่ง อ่ะ มาแล้วสองคู่ติดเลยบวกหก สวยดีไง สวยดี อืม เปิดให้มันดูเยอะๆ เปิดให้มันดูเยอะๆเข้าไว้ อ่า ผิดตัว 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 จะมีบวกเจ็ดติดมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงผมว่าได้บวกหกไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะ ดูจากที่มันแบบ แหกรัวๆขนาดนี้ แต่ก็เน้นพกมาเยอะแล้วกัน อ่า มาละ อันที่สามมาละ อ่า เริ่มได้อยู่ เริ่มได้อยู่ เอ้ย มาติดๆกันเลยว่ะ อันที่สี่ว่ะ เนี่ยได้ลุ้นบวกเจ็ด บวกเจ็ดจะอยู่ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม ถึง สอง เอ็ม นั่นแหละ เราลองไปขาย ถ้าเราไม่ร้อนก็ลองไปขาย สอง เอ็ม สองล้านห้า ก็แล้วแต่นะ เออ แต่ว่าอาจจะแพงไปหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้หายากเท่าไหร่ เออ มันไม่ได้หายากเหมือนของสวมใส่อื่นนะ มันเป็นของตันที่แบบยิงแป๊บๆก็ drop ไปรอบนึงก็เยอะ แต่มันก็ใช้ต้นทุนเท่ากับของสวมใส่อื่นเลยนะ ต้นทุนของมันเนี่ย มันใช้อีลูเหมือนกัน ใช้ค่าตีเท่ากันอย่างเงี้ย แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดก็เท่ากันอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันก็อาจจะ เราลาสักบวกเจ็ดเราลาสักสอง เอ็ม กำลังดีไม่น่าเกลียดนะ เออแต่มีคนรับบวกแปดเนี่ย แปด เอ็ม นะ แต่ผมมองว่าบวกแปดนี่โหต้องต้องสักสิบ เอ็ม อ่ะ เออบวกแปดมันยากนะ เหมือนเราขายถ้าพวกเท้าแดงอ่ะผมขายเท้าแดงได้ประมาณยี่สิบ เอ็ม ใช่ไหม อืม อ่าโอเคก็เดี๋ยวย้ายอันนี้มาเข้าเข้าข้างในรถเข็นก่อน อ่ะแล้วเอาบวกห้าเนี่ยย้ายเข้าไปตี ย้ายบวกห้าเข้าไปเว้ยอันนี้ไม่เกี่ยว ตอนนี้ข้างล่างก็คือบวกหกที่เรามี บวกหกที่เราติด ได้บวกหกมาเท่าไหร่ห้าอันเลยเหรออุ้ยได้ห้าอันแล้วนะได้ห้าอัน จากสิบหกได้ห้าบวกหกห้าก็โอเคนะ อ่าเดี๋ยวดูสิบเจ็ดอันนี้ได้บวกหกถึงห้าหรือเปล่ามาดู การที่จะหาบวกเจ็ดผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ อืมยากเหมือนกันนะ จริงๆควรจะขึ้นบวกเจ็ดจังหวะที่มันแบบแหกเยอะๆเนี่ยเออผมว่าน่าขึ้นนะ เอาเลยไหม เดี๋ยวไปลุยทีเดียว เอาลุยทีเดียวดีกว่า เว้ยรอบนี้ไม่มาเลยเหรออันนี้บวกหกก็ห้าอันแล้วรอบนี้ไม่มาเลยเหรอ โอ้แหกรัวเลยวะ แหกรัวเลยนะ เออมาหน่อย พอเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์แหกนะผมว่ามันมันโอ้โหมันกินเรียบเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แหกสามสิบเปอร์เซ็นต์แหกนี่แทบจะแบบครึ่งครึ่งเลยนะ เออถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์แหกอ่ะ อ่ะมาสองละเดี๋ยวดูจะมาอีกถึงอีกสามไหม เดี๋ยวดูว่าจะได้เท่าอันข้างเซตเมื่อกี้ไหม ได้อันเท่าอันข้างล่างไหม อุ้ยเหมือนจะเท่าวะเฮ้ยพอมามันก็มาให้ติดติดกันเลยวะ บวกหกสามอันติดวะว่าไงวะ อืม เดี๋ยวดูถ้ามาอีกสักสองอันก็โอเค rate rate ได้ลุ้นเลย ถือว่า rate ดีอยู่ อ่ะบวกหกสี่อันเลยผมว่าถึงห้าอันวะ เออผมว่าถึงห้าอันวะได้ลุ้นเจ็ดอยู่ ขอบวกเจ็ดสักสองอัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยบวกหกสิบอันผมขอบวกเจ็ดสักสองอัน เออขอบวกเจ็ดสักสองอันนะไปลุ้นบวกแปดเลย ผมมีบวกเจ็ดอยู่อันหนึ่งนะ เออ ผมซุกบวกเจ็ดไว้อันหนึ่งตรงนี้นี่ผมมีบวกเจ็ดอยู่แล้วอันหนึ่ง อ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง บวกเจ็ดจริงๆมันก็ขายได้แหละแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไร เราลุ้นบวกแปดแม่งมาเลยนะเราเอาคอนเทนต์อยู่แล้ว อ่ะสวยดิบวกหกได้ห้าอันแล้ว เรามันสายคอนเทนต์อยู่แล้วเดี๋ยวเราจัดบวกแปดให้ น้องๆได้เห็นกันเลย ไอ้บวกหกหกอันว่ะอุ๊ยรอบนี้ได้เยอะนะ สิบหกอันได้บวกหกห้าสิบเจ็ดอันนี้ได้บวกหกหกและแถมยังเหลืออีกสองอันด้วย ยังเหลือบวกห้าอีกสองอันด้วย เว้ยได้เจ็ดอันเลยเหรอ อุ้ย อันอุ้ยแต่ทีแรกแหกรัวๆหลังๆมันติดรัวๆเลยว่ะ เว้ยได้บวกหกเจ็ดอันเลยนะทำเล่นนะได้ลุ้นบวกเจ็ดเยอะอยู่นะ โอ้ยแปดอัน เอาละ เอาละผมว่าหลังยายมัน เริ่มมาขอรีดวงสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวขอรีดวงก่อนเลยจังหวะนี้ ไปฮะ เข้าไป อ่ะเดี๋ยวผมเอามารวมหมดลืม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 ได้ให้บวกหกทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่วะสิบเท่าไหร่วะ สิบสามอันเลยเหรอ ได้ทั้งหมดมาสิบสามอันเลยนะได้แปดกับห้าใช่ไหม แปดกับห้าได้สิบสาม ไป เฮ้ยทำอะไรอะ บวกเจ็ดอันแรกก่อนเลยถ้าบวกเจ็ดติดนี่มันประกาศลั่นเซิร์ฟเลยนะ นี่ไงมาดิอันแรกก็เอาเลยปะ หุ้ยอันแรกก็เอาเลยเหรอ อันแรกก็เอาเลยเหรอบวกเจ็ดอ่ะ หุ้ย มันก็จะของจริงเกินไปนะ เออ ขอสักสองอันเหรอหุ้ยผมว่าขอสักสองอันน่าจะได้แล้วผมว่าน่าจะเป็นไปได้ทั้งสองอัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทั้งสองอันบวกเจ็ดโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งในห้าผมว่าค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยขอให้ติดอีกสักอันนึงอ่ะ เออขอให้ติดอีกสักอันนึง หุ้ยมาว่ะหุ้ยมาไวด้วยหุ้ย ได้ลุ้นว่ะ ใช่ผมว่าได้ลุ้นว่ะ เออได้ลุ้นนะว่าแล้วพี่หายไปไหน <laughs> ตีบวกอยู่ฮะตีบวกอยู่ มา ได้ลุ้นอันที่สามว่ะอุ้ยได้ลุ้นบวกเจ็ดอันที่สามว่ะอุ้ยผมว่าคลิปวิดีโอนี้บวกแปดแม่งต้องเข้าแล้วล่ะ หลังยาย บอกยายเอาให้ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวยายเอาให้ และยายเอาให้ด้วยยายเอาให้ดิเอ้ยโหอันที่สามไม่มาเลยว่ะ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่อยากตีดึงช้านะเพราะว่าคลิปวิดีโอมันจะนานเกินนะนี่ไงบวกเจ็ดอันที่สามยายเอาให้ดิ ยายเอาให้ดิบวกเจ็ดอันที่สามอ่ะเออยายเอาให้ดิ มาดิ ยายเอาให้ดิจังหวะเนี้ย ได้ลุ้นแหละ ถ้าได้ไก่สาม นี่ไง บวกเจ็ดอันที่สี่ และยายเอาให้ดิ ไม่ออฟครับจะบวกแปด <laughs> เขาบอกได้ไกลสามมาขายผมนะผมผมไม่ออฟนะเออผมจะซัดผมจะซัดบวกแปดเลย ผมจะซัดบวกแปดเลยละกันจังหวะเนี้ย อืม สอง เอ็ม พายอน พายอน เออเขาบอกแบ่งแบ่งแบ่งบวกบวกเจ็ดให้เขาสักอันหนึ่งสอง เอ็ม เลยพายอน ได้ครับเขาจริงว่ะ ไอ้รู้หมด โอ้โห อีรูหมด เดี๋ยวไปหาอีรูก่อน ขออนุญาตขายสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าเขาให้ราคาดี เออเขาบอกรับรับบวกเจ็ดเออผมขายสอง เอ็ม เขาบอกให้สามก็ใจดีเกิน ขอบคุณอรชุนด้วยนะครับผมอ่า โอเค อืม โอเคเดี๋ยว เขาให้แพงมาเท่าไหร่ไปปล้นอีลูเขาด้วย <laughs> ไปปล้นอีลูเขาตีบวกด้วยนะเออเอาหมดนะผมอะเออ ได้ เขาบอกเก็บนะได้ผมหวดเลย อีลูเขาอาจจะหมานก็ได้ อีลูเขาอาจจะบวกแปดก็ได้เออ แต่เราไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นบวกเจ็ดอันหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราไปบวกไปเพราะว่าเราไปขายหนึ่งอัน โอเคเท่ากับว่าตอนนี้เราเหลือบวกเจ็ดเท่าไหร่บวกเจ็ดสามอันอุ้ยผมบวกเจ็ดได้สี่อันเลยเหรออุ้ยมันมันเถื่อนเกินนะเฮ้ยบวกเจ็ดอีกอันนึงมาดิ โอ้โหเอาเกิน บวกเจ็ดนี่ขายได้ละสองสาม เอ็ม เลยนะเออใครที่จะมา ลองมาล่าตีเนี่ยผมว่าคุ้มๆเลยนะลงทุนค่าอีลูเป็น เอ็ม ก็จริงแต่แบบโอ้โหเนี่ยผมไปขายเนี่ยได้ห้าหก เอ็ม แล้ว คือแบบเฮ้ยบวกเจ็ดแม่งมาจัดเลยว่ะ สี่ผมตีบวกเจ็ดห้าอันเลยนะเออ รอบวกแปดเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบวกแปดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีบวกบวกอันนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวขอซัดบวกหกให้หมดก่อนอันนี้เตรียมตัวเลย เต็มตัวเลยเต็มตัวเลย อ่า สี่ชิ้น จัดเลยบวกแปด อุ๊ย โหให้ยี่สิบเลยว่ะ ขอบคุณครับมามีคนใจดีว่ะ ไปสามสอง หนึ่ง บวกแปดแบบบวกแปดไปบวกแปดว่ะ เฮ้ย สวยดี สวยดี <laughs> โอ้มาว่ะบวกแปดว่ะเฮ้ยว่าไงวะ ว่าไงวะ เมื่อกี้บวกเจ็ดเนี่ยผมไปขายได้เลยนะคือแบบผมบวกแปดแล้วนะ เออจริงๆไอ้จริงๆนี่บวกเจ็ดผมเอาไปขายต่อได้เลยนะ โหดเกินว่ะ เออ โอเคพอแล้วผมพอแล้วเอาจริงนะถ้าผมตีเอาเอาบวกเจ็ดเนี่ยไปตีขึ้นแปดเนี่ยผมว่าแหกเพราะว่ามันแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ เออบวกเจ็ดขึ้นแปดเนี่ยแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะผมว่าอีกสามอันเนี่ยแหกแน่ผมเอาไปขายดีกว่า โอเคแค่นี้ละกันนะครับผมนะเออจบแบบสวยๆดีกว่านะเอออย่าจบแบบหัวร้อนเลย ประมาณนี้ละกันครับผมนะตีเท้าคุกนะอ่ามีบวกห้ามาทั้งหมดสามสิบสามชิ้นนะ ติดบวกเจ็ดเนี่ยไปห้าอัน ห้าอันแล้วผมขายไปหนึ่งอันก่อนอ่าแล้วผมก็เอาบวกเจ็ดเนี่ยขึ้นแปดชิ้นแรกแล้วติดเลยบวกแปดเลยก็ได้บวกแปดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งอันบวกเจ็ดอีกสี่อันอ่าครับผมประมาณนี้นะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยละกันนะถ้าใครชอบหรือชอบราคามันชอบในการตีบวกเนี่ยไปล่าคนคุกนะได้ทั้งอีลูได้ทั้งขยะแล้วก็ได้ทั้งไอ้รองเท้าเนี่ยมาตีเล่นด้วยถ้าตีติดบวกเจ็ดเนี่ยมีคนรับ สอง เอ็ม สาม เอ็ม อย่างที่ผมเดวให้ดูเห็นไหมขายออกแน่นอนสบายๆช่วงนี้แบบ เท้าคุกมันไอ้ตุ้ม เอ ที เค มันกำลังร้อนแรงไงเออลองดูลองดูนะขอบคุณทุกคนครับไปละ